ค่าอาหารทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
นี่มันอะไรกันพี่
ทำไมอ่ะ
วันเกิดหนูทั้งทีพี่ไม่คิดจะเลี้ยงหนูสักมื้อเลยเหรอคะ เซอร์ไพรส์ก็ไม่มีของขวัญก็ไม่มี ข้าวสักมื้อก็ไม่เลี้ยง เวลาไปเที่ยวหนูก็จ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านหนูก็จ่ายป่วยมาทีหนูก็จ่ายหนูต้องดูแลตัวเองพี่ป่วยหนูก็ต้องจ่าย หมาแมวป่วยหนูก็จ่ายค่าอาหารหมาอาหารแมวหนูก็ต้องจ่าย แล้วถ้าต่อไปมีลูกอ่ะ หนูก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวสิคะพี่ หนูไม่ต้องจ่ายคนเดียวหมดเลยเหรอ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
นี่คุณทนมาได้ยังไงคะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
นี่คุณผู้ชายเขาไม่เคยจ่ายค่าอาหารให้คุณเลยเหรอคะ
ก็มาทุกครั้งฉันก็เป็นคนจ่ายทุกครั้งอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายสมัยเนี้ย จะเป็นแบบนี้กันทุกคน
ไม่
ไม่ ไม่อะไรเหรอคะ
ไม่สึกสิคะ
ใช่ไหม
ใจเย็นๆนะ ตั้งสติก่อน พูดจบแล้วใช่ไหม ขอพี่พูดบ้างนะ ที่พี่ไม่จ่ายค่าอาหาร เพราะตังกูอยู่กับมึง มึงเอาตังกูไปหมดเลย มึงให้กูใช้วันละยี่สิบบาท แค่ค่ารถเมล์กูก็ไม่พอแล้ว และทุกวันนี้มึงเอารถไปใช้ ไม่ให้กูขับกลัวว่ากูจะไปรับคนอื่น ไม่ไว้ใจ พี่ก็โอเคนั่งรถเมล์ แล้วที่กูมาสายใช่ไหม มาสายประจำกูรอรถ รู้ไหมรถเมล์ประเทศไทยมาเคยตรงเวลาไหมไม่เคยบางคันแม่งมาคนแม่งแน่น ล้นออกมายันประตูกูต้องโหนนี่นี่ชีวิตกูสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ นี่กูจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้แต่โอเคไม่เป็นไรเพื่อความสะดวกสบาย นะของขวัญ กูไม่ซื้อให้ ก็ตังอยู่กับมึงมึงก็เอาไปซื้อสิคะ มึงจะให้กูซื้ออะไรอีกกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อให้มึง
หนูก็นึกว่าพี่เมมไว้บ้างไง
เมม ซ่อนเงินไว้ กูซ่อนเงินไว้ในอย่างอะไรมึงยังเสือกหาเจอเลยนี่ขนาดกูซ่อนไว้ในกำแพงทุบกำแพงฉาบปูน มึงยังเสือกไปทุบเอาออกมาได้อีกมึงเป็นหมอดูหรือไงวะ ทุกครั้งที่กูเม้มกู